บทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ความสำคัญของผู้คน ดั่งชิงเซินยิ้มผ่านดวงตาที่มัวหมอง ขณะที่เขาด่าว่า เจ้าหนูชั่วร้าย พอเถอะกับคำประจบของเจ้า การแพ้หรือเสมอก็ยังคงเป็นการแพ้ ดังนั้นจึงไม่สมควรแก่ดาบศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้จะทำให้เรื่องแย่ลงไปอีกในการต่อสู้ครั้งต่อไป อาวุโสมีการต่อสู้อีกหรือ โจฟานสอบถาม ดั่งชิงเซินพยักหน้า ผู้แข็งแกร่งที่สุดในพื้นที่กลาง ดาบอชนะ การอยู่รอดได้สิบท่าก็เป็นความสำเร็จในตัวมันเองแล้ว อาวุโสแข็งแกร่งมาก แต่ไม่สามารถรับมือกับสิบท่าของเขาได้หรือ เขาแข็งแกร่งมากแค่ไหน โจฟานตกใจ ผู้เก่งที่สุดในดินแดนตะวันตก กับผู้เก่งที่สุดในพื้นที่กลาง ห่างกันมากขนาดนั้นหรือ
ดั่งชิงเซินถอนหายใจและดื่มเหล้าอย่างมาก เจ้าหนู เจ้ายังอ่อนเกินไป หนุ่มและหยิ่งยโส แต่จงจำไว้ว่ามีคนที่แข็งแกร่งกว่าอยู่เสมอ ผู้เก่งที่สุดในดินแดนตะวันตกจะมีค่าอะไรเมื่ออยู่ในพื้นที่กลาง เขาจะไม่ได้อยู่ในสิบอันดับผู้เชี่ยวชาญด้วยซ้ำ อะไร โจฟานตกใจ ไม่ใช่เพราะความแตกต่างของดั่งชิงเซินเปรียบเทียบกับพื้นที่กลาง แต่เป็นเพราะช่องว่างระหว่างพื้นที่ต่างๆ โจฟานเคยเป็นจักรพรรดิปีศาจจากโดเมนศักดิ์สิทธิ์ แทบไม่มีผู้เชี่ยวชาญคนไหนที่เขาไม่เคยเห็น แต่ความแตกต่างอย่างรุนแรงของพลังในทวีปเดียวกันทำให้เขาตกตะลึง มันเหมือนเด็กสามขวบที่ถือความมั่งคั่งมหาศาล แต่มีอันธพาลสูงโปร่งเป็นเพื่อนบ้าน ใครจะรู้สึกปลอดภัย เขาคงถูกปล้นจนหมดตัวมาตั้งนานแล้ว แต่ทำไมพื้นที่กลางถึงแข็งแกร่งมาก ดั่งชิงเซินเห็นทะลุเขาและเยาะเย้ย ในทั้งทวีปมีเพียงพื้นที่กลางเท่านั้นที่แตกต่างจากสี่แห่งอื่น เจ้ารู้ไหมว่าทำไม โจฟานแสดงให้เห็นว่าเขาไม่รู้ ดั่งชิงเซินหันมาจริงจัง สี่ดินแดนปกครองโดยนิกาย โดยมีจักรวรรดิหลายร้อยแห่งรับใช้พวกเขา สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเป็นพลังที่หลวมๆ เมื่อไหร่ที่การทำสงครามมาถึง ก็ยังคงเป็นจักรวรรดิที่แข็งแกร่งกว่า เมื่อไหร่เจ้าเคยได้ยินว่านิกายไปทำสงคราม โจฟานพยักหน้าขณะที่เขาไตร่ตรอง ดั่งชิงเซินต่อ นี่คือจุดที่พื้นที่กลางแตกต่าง มีอสูรเก่าที่นั่น และจักรวรรดิใหญ่ จักรวรรดิดาวดาบ ดาบอชนะ บรรพบุรุษของมัน ได้ก่อตั้งจักรวรรดิเมื่อหนึ่งหมื่นปีที่แล้ว เขาไม่เพียงแข็งแกร่ง แต่ยังกลืนกินทุกประเทศ และนิกายรอบตัวเขา จนได้รูปแบบนี้ พื้นที่ที่ปกครองโดยจักรวรรดิเดียวทั้งหมด จะจักรวรรดิเดียวในพื้นที่ทั้งหมดหรือ โจฟานตกใจ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมพื้นที่กลางถึงแข็งแกร่งมาก ด้วยจักรวรรดิเดียว การพัฒนาของมันจึงคมกว่าจักรวรรดิที่ขัดแย้งกันหลายแห่งมาก ความจริงที่ว่าเป็นจักรวรรดิเดียว เป็นความสำเร็จที่น่าอัศจรรย์ในตัวมันเอง สี่ดินแดนอื่นไม่เป็นเช่นนี้เลย ในขณะที่ทุกคนต้องการบรรลุมัน พวกเขาไม่มีใครเป็นผู้นำ
เอาดินแดนตะวันตกเป็นตัวอย่าง มังกรคู่ผู้สูงส่งแข็งแกร่ง แต่พวกเขาเป็นเพียงผู้บำเพ็ญ และขาดวิสัยทัศน์ และจิตใจที่คำนวณ ดั่งชิงเซินมองเขาอย่างยาวนานและลูบไหล่เขา เจ้าหนู ข้าสามารถบอกได้ว่า เจ้าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน และแม้แต่ร่องรอยของอสูรเก่านั้นนำพี่น้องของเจ้า ยึดดินแดนของเจ้า แต่เจ้าควรรีบและแข็งแกร่งขึ้นด้วย พื้นที่กลางกำลังเคลื่อนไหว ยังต้องใช้เวลาอีกบ้าง แต่เจ้าหนุ่มเกินไป เจ้าหมดเวลาแล้ว เจ้าหมายความว่าการกระทำของพื้นที่กลางไม่เกี่ยวข้องกับข้าหรือ โจฟานเริ่ม
ดั่งชิงเซินยิ้มเยาะ อสูรเก่าใช้เวลาหลายพันปีให้จักรวรรดิเล็กๆของเขาปกครองพื้นที่กลางทั้งหมด ตอนนี้เขามองไปที่โลก ทุกคนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้รวมทั้งเจ้าด้วย แม้เจ้าจะซ่อนตัว สาวๆเหล่านั้นจะซ่อนตัวได้ไหม จักรวรรดิของพวกเขาเทียนยู่จะซ่อนตัวได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าอนาคตของดินแดนตะวันตกเป็นของเจ้า ในฐานะคนดินแดนตะวันตก บางทีอนาคตอาจเป็นฝ่ายตรงข้ามของเจ้า แต่ตอนนี้ข้าหวังว่าเจ้าจะเตรียมตัวและไม่เสียใจกับสิ่งที่จะมา ดั่งชิงเซินลุกขึ้นและก้มเอวเตรียมจะออกไป ข้าควรไปแล้ว ข้าเสียเวลากับเด็กมากพอแล้ว ข้าหวังเพียงว่าเยาวชนดินแดนตะวันตกจะเติบโต จะขึ้นอยู่กับโชคชะตาว่าเจ้าจะผ่านพ้นภัยพิบัตินี้ไปได้หรือไม่ ใจของโจฟานจม
เขาแค่อยากมุ่งมั่นกับการบำเพ็ญและกลับไปยังโดเมนศักดิ์สิทธิ์ แต่ดั่งชิงเซินเพิ่งกล่าวว่า ความวุ่นวายจะเข้าปกคลุมห้าดินแดนเร็วๆนี้ เขาไม่ได้สนใจมากนัก เพราะเขาเป็นหมาป่าโดดเดี่ยว จะไม่มีใครหาเขาเจอ ถ้าเขาต้องการซ่อนตัว มันเป็นเรื่องอื่นสำหรับตระกูลหลัว มันคงยากที่จะไม่ถูกลากเข้าไปในความยุ่งเหยิงนี้ บางทีข้าควรเตรียมบางสิ่งไว้ เผื่อไว้ก่อนแล้วค่อยไปอย่างสงบ โจฟานกำลังคิดอย่างลึก ขณะที่ดั่งชิงเซินกำลังจางหาย แต่เขาก็พูดสิ่งสุดท้าย อีกอย่าง เจ้าหนู เจ้าดูแลสาวคนนั้นให้ดีกว่า รักษาคนของเจ้าไว้ โอ้ ได้โปรด ข้าเป็นปีศาจ ทำไมข้าต้องสนใจสาวคนหนึ่ง โดยรู้ว่าดั่งชิงเซินพูดถึงใคร โจฟานหน้าแดง ฮ่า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  การเป็นปีศาจหรือธรรมะเกี่ยวอะไรกับมัน เจ้าเป็นเพียงคนเดียว ดีกว่า อย่าใช้ชีวิตให้เสียใจทีหลัง
ดั่งชิงเซินหายไปในที่สุด โจฟานกลอกตา แต่ตอนนี้เขามีสิ่งให้กังวลมากขึ้น มันคงยากที่จะได้พบกันอีกหลังจากการชุมนุมมังกรคู่ แค่เส้นทางของข้า โจฟานหลับตา สามวันต่อมา โจฟานอยู่ในห้องของเขาเจริญสมาธิ บาดแผลของเขาหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ช่วงนี้เป็นเวลาที่ทีมนิกายกำลังจากไป นิกายวิญญาณปีศาจและนิกายดาบเทพมาลากร โจฟานขอให้เขาหายเร็วๆ โจฟานพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ดูเหมือนว่าเราเป็นญาติกับนิกายเหล่านี้แล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับคุยหลางและคนอื่นๆ ว่าพวกเขาจะรักษาพันธมิตรของพวกเขาอย่างไร ตอนนี้เขาสามารถกลับไปที่ตระกูลหลัวได้อย่างสบายใจ โจฟาน ฉันกับสว่างเออกำลังกลับไปเทียนยู่ เจ้าจะไปเมื่อไหร่ โจฟานเปิดประตูพบว่าเป็นหยงหนิง
โจฟานขมวดคิ้ว ข้ายังไม่หาย และข้าต้องการประมาณสิบวันก่อนที่จะไปอย่างสบายใจ สบายใจ ใครตามล่าเจ้า หยงหนิงเริ่ม โจฟานยิ้ม ข้าไม่รู้ เพราะข้ามีศัตรูหลายคน ระวังไว้ดีกว่าเสียใจ สาวทั้งสองพยักหน้า โจฟานได้ศัตรูมากมายในครั้งนี้ และควรเตรียมตัวเผื่อไว้ จะไม่ดีที่จะปล่อยให้ศัตรูใช้ประโยชน์จากสถานะที่บาดเจ็บของเขา งั้นเราจะไปก่อน สาวๆโบกมือด้วยรอยยิ้ม ดวงตาเปล่งประกาย โจฟานรู้สึกแปลกและครุ่นคิด เจ้าทั้งสองไม่กลัวที่จะกลับไปเทียนยู่คนเดียวหรือ ทำไมไม่รอสักสองสามวัน แล้วเราจะไปด้วยกัน จริงหรือ หยงหนิงกระตือรือร้น สว่างเอ่ยดึงเสื้อผ้าของเธอ แล้วเธอก็รู้ตัวและยิ้ม ไม่เป็นไร การกลับไปกับพี่ชิงเฉิง เราจะพูดคุยเรื่องสาวๆมากมาย เช่นวิธีเข้าใจใจเจ้า ชนะใจเจ้า อืม
สว่างเออหน้าแดงรีบวิ่งไปปิดปากเธอ นิกายสวรรค์ลึกลับจะไปด้วยหรือ โจฟานขมวดคิ้ว หลังจากได้ยินเธอคำพูดของดั่งชิงเซินมาหาเขา และเขาจึงลุกขึ้นจากไป ทั้งสองรีบตามเขาไป พวกเขาไปถึงที่ของนิกายสวรรค์ลึกลับในไม่ช้า ศิษย์รวมตัวกัน พร้อมจะออกเดินทาง สุยรั่วหัวสังเกตเห็นเขา และสาวๆทั้งหมด หันไปหาชูชิงเฉิง พี่ชิงเฉิงเขาอยู่ที่นี่ ด่านเออเรียกความสนใจของชูชิงเฉิง สั่นเล็กน้อย ชูชิงเฉิงหันมาพบกับดวงตาเย็นชาของโจฟาน เธอยิ้มและเดินเข้ามาใกล้ รู้สึกอย่างไร ดีขึ้นมาก ทำไมถึงถามตอนนี้ไม่สายไปหน่อยหรือ ฮ่าฮ่าฮ่านายคฤหาสน์โจไม่ชอบคุยเก่า มักจะอยู่คนเดียวเสมอหรือ ทำไมเจ้าถึงโทษข้าที่ไม่ได้มาหาเจ้า ชูชิงเฉิงล้อเล่น โจฟานมองลึกเข้าไปในดวงตาของชูชิงเฉิง ให้เวลาข้าครึ่งปี และ